มาละจ้ามาแล้วสอง สาม สี่บารมีบอนสวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมมีบอนสีบอนด่างบอนป้ายสวยๆมาแบ่งปันจ้าพี่ๆค่าจะส่งหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทแต่ถ้าสามต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดสนใจโทร add ไลน์มาได้เลยจ้าพี่ๆเดี๋ยวมีออเดอร์สาวน้องก้อยรับสายนะครับผมบอนด่างบอนป้าย สวยๆสอง สาม สี่บารมีบอนเข้าแวะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะพี่ๆขอบคุณจ้าขอบคุณจ้ามาจ้าพี่ๆสาวนครชัยศรี หน้า ขาวชมพูทองจ้ะพี่สาวนครชัยศรีหน้าทองใบใหม่เปิดหน้าทอง สวยๆสามร้อยห้าสิบจ้ะนี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้เลย ใบเหลืองทองสวยเลยจ้ะใบเหลืองทองสวยมากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วจ้ะสาวนครชัยศรีสามร้อย ห้าสิบ สามร้อยห้าสิบแล้วก็มีต้นนี้จ้ะ หน้าเหลืองทองสวยเช่นกันสาวนครชัยศรีจากกระถาง ห้าจุดห้า สามร้อยห้าสิบ เช่นกันจ้ะพี่ต้นที่สองเนาะนี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้ ใบนี้นี่ใบใบเหลืองทองใบนี้เลยจ้ะ สามร้อยห้าสิบฟอร์มกระถาง ห้าจุดห้า สาวนครชัยศรี สวยๆจ้ะด้านนี้ไม้ใหม่เพชรเศรษฐี อ่าสยามเพชรเศรษฐีสยามมีหน่อด้วยนะจ๊ะมีหน่อด้วยตัวนี้กระถางหกนิ้ว นี่มีหน่อมาแล้วหนึ่งหน่อจากเพชรเศรษฐีสยาม ไม้ใหม่ ใบยาวด่างขาวเหลืองสวยโตเต็มวัยด่างเหลืองเข้มๆสวยจ้ะสามร้อยห้าสิบจ้ะเพชรเศรษฐีสยามพร้อมหน่อเลยพี่พร้อมหน่อเนาะกระถางหกนิ้ว สวยๆใบแข็งก้านแข็งจ้ะนี่ใบนี้ใบใหม่ล่าสุด ออกด่างเหลืองและออกด่างเหลืองและ เม็ดขาวแดงเริ่มมานี่ พร้อมหน่อเลย ต้นนี้สีคุณปื้มไม้แยกหน่อจ้ะ สีคุณปื้มไม้หน่อสวยๆสามร้อยบาทจ้านี่ ป้ายอ่าด่างด่าง ด่างตัดกันชัดๆนะจ๊ะพี่ด่างตัดกันชัดๆเนาะ นี่ สีคุณปื้ม ด่างอารมณ์แบบด่างปลาคาร์ฟแบบพวกเจ้าปอเจ้าสัวอะไรพวกนี้พี่อันนี้สีคุณปื้มเนาะ ไม้หน่อสามร้อยจากกระถางหกนิ้วด่างตัดชัดๆเจ้าปลาคาร์ฟในตำนาน ด้านนี้สีการเจนสอง ต้นนี้มาเข้มจ้ะพี่หน้าออกส้มเนาะ ส้มทองเลยปกติสีการจะด่างอ่าจะด่างชมพูเนาะด่างชมพูอันนี้ใบล่างก็ด่างชมพูนะจ๊ะนี่เห็นไหม ใบเบี้ยใบล่างด่างชมพูแต่เปิดมาสามใบล่าสุดพี่ดูส้มทองเลยนะ ด่างส้มทองเลยสีกาญจนาภิเษกเจนสองจากสวยๆหน้าเทพกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ หน้าส้มทอง เออปกติเอาจากใจที่ผมผ่านผมก็จะเห็นแต่หน้าชมพูอะไรพี่มีต้นนี้เนี่ยส้มทอง สวยสวยจัดนี่ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดยังกลางไม่สุดจ้ะ ส้มทองสวยๆสี่ร้อยห้าสิบสี่การจะนายพิเศษเจนสองนะจ๊ะด้านนี้เป็นไม้แยกหน่อองคุรีมานจ้ะ นี่องคุรีมานไม้เก่านะเก็บไม้หน่อต้นใหญ่ ฟอร์มกระถางหกฟูฟูจ้ะพี่สองร้อยห้าสิบต้นใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากจริงๆเนี่ย ไม้หน่อสองร้อยห้าสิบจ้ะองคุลีมานหน่อที่หนึ่งจ้ะพี่ต้นที่หนึ่งเนาะแล้วก็มีหน่อนี้หน่อที่สองจ้ะเลือกได้เลย เลือกไม่ได้เดี๋ยวให้พ่อค้าหรือแม่ค้าเลือกให้ก็ได้นะจ๊ะสวยๆแน่นอนไม่ผิดหวังจ้ะ นี่องคุลีมานหน่อที่สอง สองร้อยห้าสิบจ้ะกระถางหกนิ้วไม้แยกหน่อ องคุลีมาน องคุลีมานนี่ตับพระพุทธเจ้าเนาะใช่ไหมผิดนะพี่ตับพระพุทธเจ้า ด้านนี้มณีรุ่งแสงจ้ะมณีรุ่งแสง นี่ใบกลมป้อมๆด่างสวยเม็ดสีมาแล้วแจ่มๆไม้แยกหน่อจ้ะแล้วก็มีหน่อมาแล้วหนึ่งหน่อนะจ๊ะมีหน่อมาแล้วอีกหนึ่งหน่อกระถางหกนิ้ว มณีรุ่งแสงมณีรุ่งแสงต้นนี้ ไม้แยกหน่อต้นใหญ่ๆสามร้อยห้าสิบจ้ะ สามร้อยห้าสิบ ต้นใหญ่ใบป้อมด่างสวย เม็ดแจ่มๆพร้อมหน่ออีกหนึ่งหน่อสามร้อยห้าสิบมณี รุ่งแสงกระถางหกนิ้วนะจ๊ะกระถางหกนิ้ว นี่สวยๆพร้อมหน่อกันไปเลยจ้าคุ้มๆต้นนี้เทราปาตีจ้าไม้แยกหน่อแล้วก็มีหน่อมาแล้วอีกหนึ่งหน่อนะจ๊ะ มีหน่อมาแล้วอีกหนึ่งหน่ออันนี้หน้าชมพูเนาะหน้าขาวชมพู นี่ หน้าด่างขาวชมพูตัดการสวยจ้ะพี่ไม้แยกหน่อเทราปาตีอ่ะมีหน่อแล้วเดี๋ยวให้ดูหน่อเดี๋ยวให้ดูหน่อ เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงไม้เอ็น ปึ๊บอ่ะนี่ หน่อเขาพี่ นี่คือใบหน่อนะจ๊ะ นี่คือใบหน่อนี่ต้นหน่อ ใบหน่อเขาเทราปาตีสองร้อยห้าสิบจากกระถางหกนิ้ว กระถางหก นี่กระถางหกหน้า ชมพูตัดขาวสวยๆจะพี่เทราปาตีไม้แยกหน่อเหลือหน่อสุดท้ายแล้วที่วางอยู่ตรงนี้รู้สึกจะหมดแล้วจะพี่สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบเทราปาตี อ่ะ ต้นนี้ เหลือต้นหนึ่งเป็นลูกค้าอ่า <laughs> ไม่ใช่ลูกค้าเป็นลูกไม้จะบอกเป็นจะเป็นลูกค้าเลย <laughs> เป็นลูกไม้ด่างอ่า เป็นลูกไม้กัดสีพี่ออกสีเลมอนเลมอนเนาะเขียวอมเหลือง ลูกไม้ผ่าเป็นลูกไม้ผ่าสามร้อยบาทจากกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว นี่สีออกเลมอนเลมอนนะไม่เขียวอมเหลืองเขียวอมเหลืองเป็นลูกไม้ผ่าจากเม็ดขาวแดงเนาะเม็ดขาวแดงฟอร์มกระถางหก สามร้อยบาทลูกไม้ผ่าใครชอบสีจัดจ้านนะจ๊ะสีจัดจ้านในย่านนี้ผมบอกเลยต้นนี้เลยจ้ะลูกไม้ผ่า สวยๆอ่า ต้นนี้ศิลาหุ้มทองหน้าชมพูทองเป็นไม้แยกหน่อจ้ะหน้าชมพูทอง หน้าเทพๆแบบนี้ไม้หน่อไม้หน่อกระถางสี่นิ้วสามร้อยบาทจ้ะ ไม้แยกหน่อศิลาหุ้มทองหน้าชมพูทอง สวยเข้มจัดเต็มไม้หน่อแจ่มๆจ้า อ่าน้ำเมืองนนท์อันนี้หน้าดั้งเดิมนะจ๊ะพี่หน้าหวานเนาะใครชอบหน้าหวานน้ำตาลเรียกพี่กระถางหกนิ้วณเมืองนนท์หน้าดั้งเดิม original สามร้อยห้าสิบจ้ะกระถาง หกนิ้วณเมืองนนท์หน้าหวานๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ นี่หลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วนู้นเนี่ยเห็นเห็นเปลี่ยนมาแล้วจ้ะหลอดใหม่ณเมืองนนท์ ฟอร์มฟูๆกระถางหกจ้ะสามร้อยห้าสิบหน้าดั้งเดิม original สวยๆจ้ะสวยๆมาแบ่งต้นนี้กันหน่อย แดงตัดเข้มๆหน้าด่างแดงเข้มๆอันนี้ออกแดงส้มอมแดงเลยพี่นี่สวยๆเลย นี่แดงส้มเลยเพชรพระนครจ้ะกระถางหกนิ้วเพชรพระนครหน้าเข้มๆแบบนี้นะจ๊ะมีเทียบจากฝ่ามือเลยพี่ดูสายใบต้นไม่เล็กนะจ๊ะเนี่ยเพชรพระนครสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ ฟอร์มกระถางหกฟูฟู นี่ฟอร์มกระถางหกฟูฟูเต็มกล้องเต็มเลนจ้ะพี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ กระถางหก สี่ร้อยห้าสิบเพชรพระนคร หน้าเข้มสวยๆจ้ะอ่าถัดมาด้านนี้น้องโวกันหน่อย น้องโวน้องโว หน้าดำแดงสวยจ้ะพี่โวเคโนกระถางหกเช่นกันหน้าดำแดงสวย สี่ร้อยห้าสิบจ้ะ นี่โวเคโนโวเคโนอ่ะ นี่ โวเคโนหน้าดำแดงสวยตัดกันเข้มๆสี่ร้อยห้าสิบจะยกให้ดูไซส์กระถางหกใหญ่ๆสวยๆมาถัดกันที่ไม้หัวพร้อมหน่อจ้ะพี่ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์หน้าทองเห็นไหมหน้าด่างชมพูทองมาเลยสะโพกทองสวยมาเลยไปมาแล้วคือคือแม่หน้าทองนะพี่ลูกก็ทองจ้าพี่ดูหน่ออันนี้คือณเมืองนนท์กระถางแปดนิ้วนะจ้านี่เห็นไหม หน่อหน้าทองเทพๆออกมาเลยจ้ะ สวยจะสวยเกินแม่สวยเกินเบอร์กันไปแล้วกระถางแปดนิ้วณเมืองนนท์หนึ่งพันห้าร้อยบาทกระถางแปดจ้ะพี่พร้อมหัว พร้อมหน่อจุกๆแน่นๆ หน้าสวยเทพๆบ้าๆแบบนี้คัดพิเศษมาเลยจ้ะณเมืองนนท์กระถางแปดนิ้วหนึ่งพันห้าร้อยบาท ผมว่านะโหผมจึงตรงตรงหน่อนี่แหละพี่ หน่อนี่สวยจะสวยแซงแม่แล้วเลยนี่ ต้นนี้สาวนครชัยศรีจ้ะ มาแปลกใบเขียวตัดด่าง ทองอมแดงนะพี่ปกติเขาจะ ด่างชมพูแล้วก็ขาวขาวออกทองอันนี้มันออกแดงเนาะเนี่ยผมไม่ดูใกล้ๆเห็นไหม แดงทองนะพี่แดงทองนะ นี่ฮาฟครึ่งเลยแล้วก็ใบนี้ก็แดงทอง นี่ฮาฟครึ่งเช่นกันจ้ะ สาวนครชัยศรี หน้าตัดกันเข้มๆ ต้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบจ้ะพี่สาวนครชัยศรีฟอร์มกระถางห้านิ้วนะจ๊ะห้านิ้วฟูๆต้นใหญ่ หน้าทองแดงทองด่างทองด่างแดง นี่ด่างเหลืองด่างแดงด่างเหลืองด่างแดงด่างทองด่างแดงสวยๆ สี่ร้อยห้าสิบจากต้นนี้สาวนครชัยศรี หน้าเทพๆแจ่มๆแบบนี้ มีต้นเดียวจ้ะ <laughs> พาแปลกมาพาแปลกมาทีมีต้นเดียวสวยมากให้ดูมุมไกลจ้ะพี่สาวนครชัยศรี นี่ขออนุญาตใช้คำว่าหน้าเทพเลยแล้วกันจ้ะพี่ สวยๆแจ่มๆแบบนี้ นี่ อ่ะ ด้านนี้ รัตนรุ่งเรืองจากรัตนรุ่งเรืองกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วจ้ะพี่กระถางหกนิ้วรัตนรุ่งเรืองสี่ร้อยบาท หลอดใหม่มาแล้วจ้ะหลอดใหม่มาแล้วนี่ใบใหญ่ๆกระถางหกนิ้วรัตนรุ่งเรืองนะจ๊ะรัตนรุ่งเรืองแล้วก็มีต้นนี้ นี่รัตนรุ่งเรืองโอ้ใบใหม่ ใบใหม่ด่างแดงสะโพกทองมาเลย สี่ร้อยบาทจ้ะรัตนรุ่งเรืองเทียบจากฝ่ามือได้เลยจ้ะพี่ๆกระถางหกล้อกระถางหกนี่ใบใหญ่ๆใบเบอร์เลอร์เบอร์เลอร์หน้าสวยๆ ใบนี้ใบใหม่ด่างครับครึ่งแจ่มมากแดงทองมาเลย แดงทองมาเลยสี่ร้อยบาท รัตนรุ่งเรืองจ้ะรัตนรุ่งเรืองเนาะ อ่ะ แล้วก็ต้นนี้ก็รัตนรุ่งเรืองเช่นกันจ้ากระถางหกนิ้วจ้ะพี่ๆกระถางหกนิ้วเนาะสี่ร้อยเช่นกันจ้ะรัตนรุ่งเรืองชอบต้นไหนรักต้นไหนเล็งต้นไหนไว้เลือกได้แคปได้จ้ะ จิ้มได้เลยจ้ะพี่สี่ร้อยรัตนรุ่งเรืองรัตนรุ่งเรืองฟอร์มกระถางหกนิ้วฟอร์มกระถางหกนิ้วนี่ ด่างตัดกันแจ่มๆนะจ๊ะด่างตัดกันแจ่มๆเนาะรุ่งเรืองด้านนี้มณีเมขลาบอนกาบด่างชมพูชมพูสวยๆ แจ่มแจ่มตัดกันแจ่มแจ่มนี่ มณีเมขลาหน้าชมพูสวยหวานจ้ะพี่พี่สี่ร้อยห้าสิบจากฟอร์มกระถางหกนิ้วเช่นกันโหตอนนี้ว้าว ใบนี้นี่สุดจัด นี่กระถางหกนิ้วนะจ๊ะ มณีเมขลาบอนกาบ ด่างสวย แจ่มแจ่มนี่ สี่ร้อยห้าสิบจ้ะมณี เมขลามณีเมขลาเนาะ แพนให้ดูอีกรอบจ้ะพี่ มีความทองนะพี่ใบนี้ใบนี้เห็นไหมด่างชมพูมาแล้วก็มีความทองที่ขอบใบด้วย มณีเมขลา กาบด่าง ยิ่งโตยิ่งสวยจ้ะยิ่งโตยิ่งสวย ยิ่งโตยิ่งแจ่ม สี่ร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วทุกต้นจ้ะอะไรนี้เมืองเกาะเกร็ดสายใหญ่เมืองเกาะเกร็ดกระถางหกนิ้ว เมืองเกาะเกร็ดนี่สี่นิ้วสอดเลยจ้ะพี่เมืองเกาะเกร็ดสายใหญ่ สามร้อยบาทจ้ากระถางหกนิ้วเนาะเมืองเกาะเกร็ด เมืองเกาะเกร็ด ไม้แรที่บอกว่าแรในตำนานการเวลาฆ่าเขาไม่ได้จริงๆนี่เพราะว่าสวยมากสวยแต่ไหนแต่ไรแล้วครับพี่เมืองเกาะเกร็ดเนาะนี่สามร้อยบาทจ้ะพี่ฟอร์มกระถางหกนิ้ว ฟอร์มกระถางหกใหญ่ๆด่างสวยๆ ไม่ต้องลุ้นจ้ะด่างมาขนาดนี้เลยพี่อย่างนี้เลยเห็นไหม half ครึ่งสองใบติดเลย half ครึ่ง half ครึ่งเลย ไม่ต้องลุ้นว่าน้องจะด่างไหมด่างสวยมาทุกใบจ้ะ สามร้อยเมืองเกาะเกร็ดฟอร์มหกนิ้วนี่ต้นใหญ่ๆเห็นไหม ด่างตั้งแต่ใบล่างพี่ดูใบเบี้ยใบล่างเห็นไหมไม่มีหลุดนะจ๊ะไม่ใช่มาด่างตอนตัวนี้ นี่แล้วก็หลอดใหม่มาแล้วต้นนี้ใบล่าสุดใบนี้ half ครึ่ง หลอดใหม่มาแล้วจ้าโนนเมืองเกาะเกร็ด เมืองเกาะเกร็ดสามร้อยนะจ๊ะฟอร์มกระถางหกนิ้วหกนิ้ว มีน้ำเมืองนนท์ต้นนี้หน้าหวานเชียวหน้าหวานสวยเชียวหน้าเมืองนนท์ อันนี้หน้าเมืองนนท์แผง นี่จะหน้าปกติหรือหน้าแผง อ่าความสวยอยู่ที่ อยู่ที่เราแล้วกันพี่ไม่ไม่ใช่ว่า เอ้ยหน้าหน้าปกติจะสวยกว่าหรือหน้าแผงจะสวยกว่าไม่ไม่เกี่ยวครับพี่อันนี้พูดถึงเนาะ นี่ อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลเลยพี่ชอบต้นไหนจะต้นนั้นแผงไม่แผงสวยเหมือนกันหมดครับพี่ สวยเหมือนกันหมดสามร้อยห้าสิบจ้ะอันนี้ณเมืองนนท์ นี่ณเมืองนนท์หน้าแผงสวยหวานสวยหวาน ฟอร์มกระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบจ้าสวยแจ่มๆเลย อ่า ถัดมาด้านนี้ดาราดาราดาราป้ายลึกมากป้ายลึกมากกระถางหกนิ้วดารานพรัตน์สี่ร้อยห้าสิบป้ายลึกสวย ป้ายลึกสวยมากสี่ร้อยห้าสิบจ้ะดารานพรัตน์ กระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว ดาราไม้ที่ต้องบอกว่าเป็นไม้ที่ติดทุกสนามจะดารานพรัตน์เพราะว่าเขาเป็นไม้ทรงใบแข็งนะพี่เนาะคือไปประกวดเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ต้องค้ำใบก็ได้สวยมากไม่ติดรางวัลที่หนึ่งสองสามก็ติดชมเชยนะดารานพรัตน์ ผมบอกเลยว่าครองทุกสนามจริงๆ <laughs> เป็นไม้ที่ยิ่งเลี้ยงยิ่งโตยิ่งสวยจ้ะยิ่งเลี้ยงยิ่งโตยิ่งสวย จิตตาพรต้นนี้จากจิตตาพรกระถางหกนิ้วใหญ่ๆด่างชมพูใบยาวสวยๆจิตตาพรสองร้อยห้าสิบจ้า ไม้ใหม่นะจ๊ะชื่อว่าจิตตาพรเนาะสองร้อยห้าสิบสะโพกเขียวด่าง ชมพู ชมพูด่างชมพูสวยๆนี่ใบยาว ใบยาวจิตตาพรสองร้อยห้าสิบจ้ะด้านนี้เมืองนครชุมหน้าสวย เข้มเข้มแบบนี้จ้ะพี่เมืองนครชุมต้นใหญ่จะไม่เล็กกระถางหกนิ้ว กระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบเมืองนครชุมเข้มขนาดนี้เข้มกว่านี้ไม่มีแล้วจ้ะพี่ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ก็คือเข้มสวยมาก นี่ ความด่างแบบด่างออกเอ่ออมแดงแดงอมส้มเนาะแล้วก็เม็ดสีแดงเข้มๆแดงเลือดหมูเข้มๆนี่เมืองนครชุมจ้ะ สามร้อยห้าสิบอ่ะอันนี้ต้นที่สองแล้วก็มีต้นนี้เมืองนครชุมจ้ะพี่นี่หน้าแดงแป๊ดเลยต้นที่สามจ้ะต้นที่สาม เมืองนครชุม สวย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  ต้นละสามร้อยห้าสิบจากกระถางหกนิ้วเด้อกระถางหกนิ้ว สวยแจ่มๆกันทุกต้นเลย อ่ะด้านนี้ บอนกาบไม้แยกหน่ออุดรรัศมีจ้ะด่าง สวยๆแบบนี้จ้ะพี่ด่างสวยๆแบบนี้นี่ อุดรรัศมีไม้แยกหน่อสี่ร้อยห้าสิบจ้ะเป็นบอนแข้งบอนมีแข้งนะจ๊ะบอนมีแข้งนี่เห็นไหมเป็นไม้แยกหน่อ นี่บอนใหม่ บอนใหม่ที่ผมบอกเลยว่า แม่ ยังน้อยมากในตลาดยังไม่ไม่ค่อยน่าจะมีใครเอามาขายอุดรรัศมีอันนี้ผมแบ่งไม้หน่อผ่าก็ยังไม่ได้ผ่าเลยพี่ แค่แค่หน่อออกนะพี่แล้วก็ปลูกไว้ก่อนยังไม่ได้ผ่าเลยหัวยังไม่ได้ อันนี้แบ่งหน่อสี่ร้อยห้าสิบจ้ะอุดรรัศมีใบกลมนะพี่เห็นไหม ใบกลมใบกลมใบกลมนี่ใบออกกลมๆป้อมๆมีแข้ง สี่ร้อยห้าสิบ น่าจะจัดอยู่ในตระกูลบอนกาบอันนี้อ่ะอันนี้บอนกาบของแท้ เพชรยอดปราสาทจ้ะเริ่มกัดแดงมาแล้วยิ่งแดดยิ่งแดง ยิ่งแดดยิ่งสวยจ้ะกระถางหกกระถางหกนี่เพชรยอดปราสาทไม้หน่อสวยๆ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่นี่เห็นไหมนี่ดูความแดงดูความอันนี้ยังไม่สุดนะจ๊ะพี่ยังยังได้อีกเยอะอันนี้แค่เริ่มต้นผมบอกเลย <laughs> ความแดงแค่เริ่มต้นจากความแดงแค่เริ่มต้นเนี่ย นี่เป็นบอนกาบกัดแดงที่สวยมากเพชรยอดปราสาทไม้หน่อจ้ะพี่สองร้อยห้าสิบเนาะสองร้อยห้าสิบอ่ะต้นที่หนึ่งมีต้นนี้ต้นที่สอง แล้วก็นี่ต้นที่สามไม้หน่อจ้ะไม้หน่ออันนี้ยังสียังไม่ค่อยมา เนี่ยมีสามต้นเนี่ยผมว่าแจ่ม สีแดงเริ่มมาแล้วแดงเริ่มมาแล้วอ่า อ่าเดี๋ยวขอปิดหน่อยครับพี่เพราะว่าช่วงเนี้ย มา อ่ามาไลฟ์ตอนตอนคึมๆเนาะสักพักแดดเปรี้ยงแดดเปรี้ยงเสร็จแดดหายไปปุ๊บฝนมาพี่พอฝนตกแป๊บเดียวไม่พอสักห้าทีที่มาดีแดดมาอีก <laughs> ปรับแบบว่าบอกเลยว่าปรับตัวไม่ถูกนะ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม อ่ะตอนนี้นะเมืองนนท์จ้ะพี่นะเมืองนนท์หน้าแผงสวยอีกต้นจ้ะใบใหม่เอ้ยเปิดทองนะเปิดทองนะ นี่ใบใหม่เปิดทองสวยเลย นะเมืองนนท์แผงสวยจ้ะสามร้อยห้าสิบจ้ะพี่กระถางหกนิ้วกระถางหกกระถางหกจะ original หรือจะแผง สวยเหมือนกันหมดจ้ะพี่สวยไม่แพ้กันนะใช้คำนี้สวยไม่แพ้กัน นี่สามร้อยห้าสิบจ้ะณเมืองนนท์ แผงหวานหวานเปิดแม่เปิดทองสวยๆอ่ะพรเจ้าสัวพรเจ้าสัวหน้าแดงจ้าพรเจ้าสัว หน้าแดงกระถางหกนิ้วพรเจ้าสัวสามร้อยบาทจ้ะ หน้าแดงสวยหน้าแดงหน้าแดงนี่ทำยากสุดแล้วมันจะมีหน้าขาวหน้าเหลืองแล้วก็หน้าแดงหน้าขาวนี่คือสมมติจะผ่ามาแล้วได้เป็นได้ได้เยอะมาก แต่มีหน้าเหลืองกับหน้าแดงเนี่ยเหลืองก็กลางๆผมว่านะแต่มีหน้าแดงเนี่ยที่สุดแล้วพี่ ทำยากที่สุดของที่สุดแล้ว เพราะว่าผ่าแม่แดงมามันยังกลับไปขาวเลยนะพี่เนาะนี่อันนี้คือคัดเฉพาะหน้าแดงจริงๆที่มาแบ่งให้กระถางหกนิ้ว หน้าแดงจริงๆที่เอามาปล่อยสามร้อยบาทจ้ะ นี่พรเจ้าสัวหน้าแดง กระถางหกสวยๆชอบต้นไหนแคปต้นนั้นนะจ๊ะพี่ๆเนาะ เลือกไปได้เดี๋ยวให้บอกค้าเลือกให้ให้แม่ค้าเลือกให้สวยเด็ดโดนใจแน่นอนจ้ะพี่คัดแต่สวยให้ขี้เล่ขี้เล่เอาไว้ทางนี้สวยๆพี่ๆเอาไปเลี้ยงจ้ะนี่สโลแกนสโลแกนและสโลแกนคติประจำใจ คือไม้บางต้นอ่ะผมเห็นว่า บางต้นมันออกมาไม่สวยนะพี่เนาะผมผมบางทีผมเดินไปเจอเงี้ยแต่ผมไม่ได้ขึ้นผมก็จะทักบอกพี่บางท่านนะไอ้ต้นนี้มันสวยกว่าพี่เอาไหม <laughs> อยากให้ได้สวยๆไปนะพี่เนาะอยากให้ให้ได้เลี้ยงสวยๆไปเขามีแต่อยากขายไม้ขี้เหร่ขี้เหร่ใช่ไหมแล้วก็เก็บไม้สวยไว้ขายครั้งหน้าเนาะ มันมันขัดใจผมอะมันไม่ใช่ผมผมอยากให้พี่ได้สวยๆไปแล้วก็เก็บขี้เหร่ขี้เหร่ไว้ที่ผมเออประมาณนี้นะพี่อันนี้เพชรจอมทองเพชรจอมทองกระถางหกนิ้วจ้ะ ชมพูตัดเขียวแจ่มๆจ้ะพี่สี่ร้อยห้าสิบเพชรจอมทองเพชรจอมทอง นี่ไม้แรไม้เทพอีกต้นที่น่าเลี้ยงสะสมที่สุดจ้ะพี่นี่เพชรจอมทอง สี่ร้อยห้าสิบจ้ะ สวยๆกันทุกต้นจ้ะพี่นี่หลอดใหม่มาแล้วต้นนี้กระถาง หกนิ้วฟอร์มป้าย เขียวชมพู ตัดกัน แจ่มๆนะจ๊ะตัดกันแจ่มๆเนาะเพชรจอมทองเพชรจอมทอง นี่ โอ้อันนี้ใบใหม่ ใบใหม่มาเขียวมาเต็มเขียวมาเต็มโอ้ป้ายดีป้ายดีจ้ะพี่เพชรจอมทองต้นนี้สวยต้นนี้สวย นี่เห็นไหมใบเบี้ยใบล่างครับพี่ป้ายดีไม่มีหลุด คัดคัดมาเลย คัดคัดแต่สวยๆมาเลยเพชรจอมทองกระถางหกนิ้วสี่ร้อยห้าสิบอ่ะเพชรพระนครเพชรพระนครหน้าด่างแดงๆสวยๆกระถางหกเช่นกันจ้ะพี่สี่ร้อยห้าสิบจ้ะเพชรพระนครเนาะต้นที่หนึ่งแล้วกัน นี่อันนี้ต้นที่สองต้นที่สองจ้ะพี่ต้นที่สองแล้วก็ ต้นที่สามแล้วก็มีก่อนอ่าก่อนตอนต้นคลิปอยู่ต้นหนึ่งนะพี่เนาะสี่ร้อยห้าสิบเช่นกันจ้ะพี่เพชรเพชรมันเออเพชรเพชรพระนครเพชรพระนคร สี่ร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้ว ลิ้นเริ่มไปแล้วเดี๋ยวจะขอตัวไปอ่าโดบคาเฟอีนกาแฟกาแฟหน่อยนะจ๊ะพี่พี่ แล้วก็มีอ่ามณีล้อมเพชรตรงนู้นตรงนู้นอ่ะมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมจ้ะ original หน้าดั้งเดิม original กระถางหกนิ้วสี่ร้อยห้าสิบจ้ะมณีล้อมเพชร หน้าดั้งเดิม original นะจ๊ะนี่โอ้แดดมาเป็นไงพี่ สวยสู้แดดสวยสู้แดดสวยสู้แดด ชมพู เข้มปัดสี่ร้อยห้าสิบมณีล้อมเพชรนะจ๊ะมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original เนาะดั้งเดิม original สวยๆกันเลย กระถางหกนิ้ว นี่แจ่มๆสวยๆกันทุกต้นเลยสนใจต้นไหนโทรศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดนะจ๊ะ สอง สาม สี่บารมีบอนสามต้นสองฟรีมีเก็บเงินปลายทางเดี๋ยวมีออปเตอร์สาวน้องก้อยรับสายเนาะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า